พวกคุณมีเวลา สามสิบ นาที ในการที่จะทำเมนูต้นแบบออกมาให้เสร็จสมบูรณ์
สามสิบ นาทีเนี่ยนะ
วันนี้กรรมตามสนอง
เฮ้ย โหสะใจมากเลย เชฟจะทำทันไหม คุณต้องรีบแล้วนะครับเชฟ
ทั้งสองคนพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ต้องหยิบเองเลยเหรอ
หยิบของด้วยอะ
ตลก
ระวังเชฟขัดยอกนะครับ
เพิ่งเคยเห็นเชฟวิ่ง เข่าข้อยังดีนะคะ
วันนี้ต้องตั้งใจที่เขาพูดแล้วเราก็จะถ้าเราพลาดก็คือจบ
มีสมาธิมีสมาธิ
เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับวันนี้ที่จะได้ battle กับเชฟป้อมนะครับคิดว่าสนุกมากๆเลยเมนูของผมต้องยากกว่าอยู่แล้วเมนูเชฟป้อมนี่เป็นผักต้ม ของผมส่วนผสมต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันละเอียดมากนะครับถ้าเด็กๆนะครับตามเชฟไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ต้องมา battle กับเชฟเอียตื่นเต้นเหมือนกันแต่เดี๋ยวก็รู้เองอะค่ะใครเก๋ากว่ากัน ไม่อยากจะคุยทับใครหรอกแต่เมนูของเราต้องมีความละเอียดและละเมียดค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สมเป็นของไทยโบราณและถ้าตั้งใจเด็กๆก็ต้องทำได้ค่ะเมนูนี้
อย่าลืมนะครับพวกคุณทั้งหกคนจะต้องจำเมนูจากเชฟของพวกคุณให้ครบทุกขั้นตอนและต้องทำให้เหมือนที่สุดทั้งรสชาติและการจัดจาน
ครับครับ
ยำหอมแดง
เชฟเอียนคะทำไมถึงเลือกเมนูนี้มา battle คะ
ผมว่าเมนูนี้มีขั้นตอนค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนผมบอกได้เลยว่าพลาดขั้นตอนไหนขั้นตอนหนึ่งเนี่ยอาจจะทำออกมาไม่เหมือนครับ
แล้วจุดยากของเมนูนี้คืออะไรคะ
ปลาทั้งสองชนิดเนี่ยต้องเกาะตัวกันไข่ปลา Imitation Melon จะต้องจับตัวกันเป็นก้อนกลมสวยงามซอสจะต้องออกมาเหมือนรสชาติต้นฉบับและเนียนละมุนไม่หยาบ
สิ่งที่กังวลคือรสชาติครับแล้วก็เทคนิคกลัวว่าเราจะทำได้ไม่เหมือนเชฟเอียน
ตอนแรกก็ขำๆที่เขาพูดว่าเอ้ยมีนู่นนี่นั่นขำไม่ออก
เชฟป้อมครับ
ครับผม
ทำไมเอาเมนูนี้มา battle กับเชฟเอียนครับ
เมนูนี้เป็นเมนูโบราณประมาณต้นรัตนโกสินทร์ที่เอาเมนูนี้มาเพราะต้องการวัดความละเอียดของเด็กๆคือการเตรียมการจัดการเวลานี่เป็นจุดที่สำคัญ
แล้วจุดยากที่ใช้ในการตัดสินคืออะไรครับ
ข้อแรกนะคะผักมีหกอย่างแต่ละอย่างจะต้องหั่นให้มีความละเอียดสม่ำเสมอและเครื่องแกงขึ้นเงาวาวสวยงามไม่เหลวหรือใสเกินไปและที่สำคัญนะคะรสชาติต้องเหมือนต้นฉบับ
การที่ทำยำทวายออกมาได้คนสมัยก่อนนะทำเขาใช้เวลาเป็นวันนะเชฟป้อมใช้เวลา สามสิบ นาทีแล้วซึ่งเครื่องแกงต้องเงาทุกสิ่งทุกอย่างต้องเท่ากัน
อย่างแรกเลยนะครับนำปลาแซลมอนมาหั่นชิ้นประมาณหนึ่งเซนครึ่ง
เชฟทำเอาปลากรีดแล่หนังฟรีทำทุกอย่างง่ายมากเหมือนแบบอยู่ในครัวหลังบ้านเลย
เชฟหมักเกลือกับน้ำตาลนะครับต้องการที่จะให้เขามีรสชาติ
ดูออกเลยว่าเขาแบบเขามีประสบการณ์เยอะจริงๆ
เตาแรกเคี่ยวกะทิเอาหัวให้แตกมันกะทิเริ่มแตกมันแล้วเห็นไหมคะสิ่งที่ดิฉันจะทำเวลาผัดเครื่องแกงนั่นคือใส่น้ำตาลลงไปเลยเพื่อไม่ให้เครื่องแกงปลานี่มันคือภูมิปัญญาของคนโบราณ
ทุกครั้งที่เชฟป้อมพูดนะจดจำทุกรายละเอียด พลาดไม่ได้อะ
กะทิที่แตกมันเวลาทำออกมาเงาเขาจะขึ้นแบบนี้
เมนูของเชฟป้อมต้องใช้ความแม่นยำในการตวงเครื่องแกงถ้าคุณผิดสัดส่วนรสชาติเปลี่ยนเลย
ตัวที่สองนะครับเชฟจะทำมาเป็นเมลอน เชฟปั่นให้เมลอนละเอียดหลังจากนั้นแล้วใส่ alginate เวลาใส่ alginate แล้วเนี่ยเราต้องรีบปั่นถ้าไม่งั้นแล้วมันจะติดกันเป็นก้อน
ของเชฟเอียนเขาดูทำงานเป็นระบบมาก professional chef จริง
ๆน้ำแคลเซียม หกจุดห้า กรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรเพื่อต้องการที่จะให้คาเวียร์เนี่ยเกาะตัวกัน
สิ่งที่กังวลวันนี้คือคาเวียร์แคนตาลูปซึ่งเราไม่ค่อยถนัด molecular เท่าไหร่กลัวมันจะไม่เป็นคาเวียร์
คลุกอะไรสาหร่าย ที่เขาม้วนปลาที่มันเป็นลายหินอ่อนคือเขาทำเร็วมาก แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเสร็จละ
คราวนี้เราจะเริ่มทำผักแล้วนะคะอย่างแรกซอยเฉลียง ดูความละเอียดนะคะเพราะว่านี่เป็นจุดตัดสินด้วยว่าผักแต่ละอย่างมีความสม่ำเสมอกันแค่ไหนผักบุ้งซอยเฉียงเหมือนถั่วแขก พริกหยวกค่ะอย่าลืมเรื่องความสม่ำเสมอเด็ดขาด
การที่จะทำให้ได้แบบนี้ skill การใช้มีด skill ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องออกมาให้หมดซึ่งมันต้องเท่ากันอ่ะมันยากนะ
เชฟป้อมและเชฟเอียนอย่าลืมว่าการจัดการเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต้องเร่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับเชฟ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง
สิบนาที
พวกคุณต้องเร่งเลยนะคะถ้าไม่เร่งตอนนี้ถือว่าไม่ทันเลยค่ะ
วิ่งมาทำไม
ลดอีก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 
ผมเข้าใจผู้เข้าแข่งขันมากขึ้นนะครับเวลาพวกผมอะลนแบบทำอะไรไม่ถูก
เร่งเลยครับเชฟ
รีบเลยค่ะ
Haley Konya, H Group.